ผมว่ามันถามว่ามันเจ้าเนื้อ แล้วหลังมันตรง
ค่ะ
สันคอมันกว้าง ครับเนี่ยสันคอช่วงเนี้ย มันกว้าง
ค่ะ
ถ้าควายชลบุรีช่วงสันคอช่วงนี้มันจะน้อย
แม่สังเกตดูนะคะดวงตาของเขานี่แบบว่าออกจะสีคล้ำๆหน่อยปะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะคล้ายๆสีฟ้า
ได้มาจากยังไงใช่ใช่เวลาเห็นเขาชำเลืองมองดู
ใช่ครับน้อยตัวครับ ผมบอกเลย
แปลกมากเลย
หนึ่งมันจะเป็นไฟมงคลของเราอะผมว่า
โอ้ยก็พูดแม่
ดู เชื่อง
พี่เต๋อไปทำอะไรเขา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสมบูรณ์ฟาร์มซึ่งเป็นฟาร์มของคุณพงษ์นั่นเองนะคะแล้วอยู่ที่ไหนคะคุณพงษ์
อยู่อำเภอบ้านบึงครับ
อำเภอบ้านบึง
ครับผม
จังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรีครับ
นะคะนี่นะคะเราอยู่พื้นที่ของจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นภาคตะวันออกแล้วนะคะน้องเต๋อมาครั้งแรกใช่ไหมคะลูก
ใช่แต่นึกว่าภาคกลาง
และที่ โอ้ยภาคกลางที่ไหนภาคตะวันออกเราอยู่ชลบุรีครั้งแรกของน้องเต๋อด้วยนะคะและนี่ก็คือควายพ่อพันธุ์ของน้องพงษ์หรือเปล่าคะตัวนี้
ครับผมใช่ครับ
อันนี้กี่ปีอะคะน้องพงษ์
ประมาณ24 เดือนละนะครับ
24 เดือนก็2 ปี
2 ปีพอดีครับ
เป็นควายเผือกนี่คือเราได้มาอย่างไรอะคะน้องพงษ์
อ๋อพันธุกรรมเขาแม่เป็นเผือกครับแต่พ่อเป็นดำ นะครับพ่อเขาเป็นบิ๊กอุทัยครับ
แม่เป็นเผือกพ่อเป็นดำ
ครับผม ครับ
จากปกติจากที่พี่เคยแบบไปไปมาอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากเขาจะแบบไปทางพ่อมากกว่าแล้วอันนี้คือ50-50มาทางแม่หรือว่ายังไงอะคะ
คือยีน แม่มันแรง อันนี้ครับมันเลยมาเผือก
พี่ว่ามันน้อยมากเลยนะคะที่จะมาแบบติดทางแม่
ใช่ครับ
แสดงว่ายีนของแม่นี่ค่อนข้างดี
ครับ
แบบว่า DNA ชัดเจนเด่นกว่าพ่ออะไรอย่างนี้เลยได้เผือกมา
ครับผม ได้เผือก
เพราะว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยจากที่พี่เคยศึกษามาอะไรอย่างเงี้ย เคย
ตัวนี้พ่อชื่ออะไรอะพี่
บิ๊ก
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัย
ของสสชาดาครับ ไทยเศษ
อ๋อ
ตอนนี้ครับ
ส่วนมากควายของน้องพงเนี่ยคือแบบว่าส่วนมากนี่คือไปควาย ชลบุรีหรือว่าไปเอาที่อื่นอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะหรือว่าไง
ส่วนมากครับแม่พันธุ์เป็นแม่พันธุ์ชลบุรีครับแม่พันธุ์ก็คือเป็นแม่ควายต้นตระกูลครับตั้งแต่รุ่นกงรุ่นแม่เลี้ยงกันมาครับผมรุ่นที่5แล้วครับ
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้นี่น้องพงนี่คือแบบว่าเลี้ยงมากี่ปีอะคะตั้งแต่เริ่มแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว ถามว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเลี้ยงกับกงเลี้ยงกับพวกแม่พวกน้าพวกอามาแต่ผมมาปรับภูมิทัศน์หรือว่ามาปรับ ธุรกิจใหม่
อืม
ประมาณ4 ปีนะครับ
แสดงว่าพงก็เลี้ยงมาตั้งแต่วัยเท่าเต๋ออย่างนี้ได้
ใช่เลยครับใช่
โอ
โอ้
เลย
้เป็นไงล่ะเป็นไงประสบอย่างนี้ก็สะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆอะไรเงี้ยถึงมาพัฒนาของเราอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือน้องพงษ์ก็คือจะพัฒนาข้อของเรา ฟาร์มของเราอะไรอย่างเงี้ยคือพัฒนาไปเรื่อยๆในแบบ ตอนนี้วาง แบบแผนแนวคิดยังไงบ้างอะคะตอนนี้
คือเรามีแม่ควายชลบุรีเน้นๆคือรูปร่างลักษณะสูง
อืม
ยาวความสง่าหน้าตาคมอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วให้ลูกปีละตัวอยู่แล้ว
อืม
แต่ควายชลบุรีมันจะเป็นควายวิ่งซะส่วนใหญ่ นะแต่ตอนเนี้ย เราก็ต้องมาพัฒนาควายให้โครงสร้างให้ได้เนื้อเยอะแข้งขาใหญ่ แล้ว การตลาดมันก็จะได้ดีครับ
แล้วเมื่อก่อนเนี้ยพงจากที่จะมาพัฒนาเป็นควายแบบควายงามอย่างเงี้ยพงเคยเลี้ยงควายเป็นควายชลบุรีควายพื้นบ้านเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เอาแล้วค่อยปรับมาเปลี่ยนเป็นอันนี้คือแบบว่าแล้วพงไงถึงหันมาแบบว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยคะ
พอดีมีหมอกรมปศุสัตว์
อืม
ครับของอำเภอบ้านบึงแล้วก็ศูนย์วิจัยน้ำเชื้อครับ
ค่ะ ค่ะ
ของอำเภอบ้านบึงเหมือนกันครับแล้วก็ หมอที่ CP เขาก็มาแนะนำ
อืม
นะลองเอาน้ำเชื้อมาผสมไหมแม่ควายของเราอยู่ในเกรดที่โอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเขาแนะนำนี่เอาน้ำเชื้อนี่คือครั้งแรกนี่ที่ผสมน้ำเชื้อนี่คือของอะไรอะคะน้องพงษ์
ก็ของสายดาวครับ
สายดาวซีพี
ใช่ครับ เป็นลูกของดาว CP ครับ
เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำอย่างเงี้ยแล้วให้มาแบบให้คำแนะนำแล้วน้องพงษ์ก็ปรับเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ลองครับ
ศึกษา
ลองประมาณ2แม่
อ่า
ครับยังลองประมาณ2แม่ก็คือใส่ผสมออกมาเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกของเจ้าตะวันครับ
ค่ะ อ่า
เกิดออกมาวันแรก สูง98เซนนะครับ
โหถือว่าสูงนะ
สูงครับ
อ่า
ถามว่าโอเคไหมโอเค แล้วเขาก็มาติดตามนะครับทางหมอที่ CP ทางอะไรศูนย์วิจัยเขาก็มาติดตามเพื่อ เขาก็อยากจะซื้อกลับไปทำพันธุ์อะไรเงี้ยเราก็ยังว่าเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
อืม อืม
นานๆจะเห็นไฟโตไฟสูงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเราได้เห็นลูกของเขาแล้วเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไปได้อย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่าเราพัฒนาต่อยอดไปได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือเราเห็นการออกมาแล้วพัฒนามาแล้วมันโอเคไหมมันโอเคครับ
อืม
แล้วผลตอบรับคือการตลาดดีไหมดีครับค่าเงินมันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับจากเมื่อก่อนเราเคยขายควายตัวหนึ่ง 35,000 แบบควายวิ่งนะครับ
ค่ะ
40,000 สวยๆหน่อย 50,000 เนี่ยเต็มที่แล้ว
อืม
เปลี่ยนจาก วิกฤตตอนนั้นเป็นโอกาสเลยว่า มีคนมาเสนอควาย10 เดือนให้ 350,000
คือที่ทางกรมปศุสัตว์หรือว่ามาให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยที่ลูกเราออกมาตัวแรกที่98เซนเนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับ
มีคนให้ราคาแล้ว350,000
ใช่
ซึ่งจากเมื่อก่อนน้องพงษ์ว่าเคยได้ราคาเต็มที่เท่าไหร่คะ50,000 40,000
ใช่สูงสุดแล้ว
50,000อู้ราคาแตกต่างกันมากเลยหลายเท่าตัวมากเลยอ่ะ
เยอะเลย แล้วเราก็ยังเลี้ยงไว้เรายังไม่ขาย
อ่า
เราเลี้ยงไว้มันได้ประมาณ17 เดือนครับ ก็เอาไปประกวดที่ชลบุรี
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นเด็กมากของพวกพี่ๆเขารุ่นใหญ่ทั้งนั้นเนี่ย
อ่า
ไปประกวดรุ่นเดียวก็เพิ่มโชคของเสี่ยน็อตอะตอนนั้นเมื่อก่อนเป็นอยู่กับเสี่ยโอ
โอ้ ค่ะ
นั่นแหละไปประกวดของเขาพวกนั้นตอนนั้น3 ปีแล้ว
อ่า
แต่ฟันน้ำนมเขายังไม่หลุดกันของผม17 เดือนผมได้ที่5ผมก็ภูมิใจแล้ว
ดีใจแล้วเออลงสนามครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วเราก็เก็บสะสมประสบการณ์ตรงนั้นมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงของเราพัฒนาต่อไปอย่างเงี้ยเหรอคะอื
<laughs> ใช่ครับ ครับ
อันนี้เรามาดูพ่อพันธุ์ตัวนี้กันดีกว่าชื่ออะไรนะคะตัวนี้
ออมสินครับ
ออมสินนะคะ
ครับ
ออมสินเจ้าได้มาจากที่ใดนะออมสินตัวนี้
ก็ซื้อมาจากขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับผม คือเราอยากมาเปลี่ยนสลับสายเลือดครับ
อืม อืม
แล้วเราคิดว่าลองเอาเผือกดูมั่ง
ค่ะ
ไฟดำมันเยอะแล้ว
มันก็เลยลองหันมา
ใช่ครับ
พัฒนาเผือก อืม
เราซื้อมาก่อนที่ว่าไฟเผือกจะดังอีก
ใช่ใช่แต่พี่มองว่าตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
คือผมซื้อมาวันที่13 มกราปีที่แล้ว
อืม
ครับ ผมซื้อมาเนี่ยซื้อมาแล้วก็ผูกไว้ตรงเนี้ย คนมาเที่ยวกันเต็ม
กี่ปีแล้วคะน้องพงษ์เนี่ยตัวนี้
24 เดือนครับ
โอ้ย2 ปี
เนี่ยมันขาดอีก2 วันน่ะ24 เดือนเนี่ยประมาณเนี้ยครับ
ความสูงเขานี่น้องพงษ์เคยวัดเขาไหมคะว่าความสูงเท่าไหร่นะณตอนเนี้ยค่ะ
ผมว่าไม่เคยวัดเราแต่คนที่เขามาเที่ยวงานไปที่งานจังหวัดชลบุรีที่ผ่านมาวันที่1เขาวัดกันได้162ครับ
โอ้2 ปี162
ครับผม
ป้าติโถ
ก็คือไม่ได้กินอะไรดีมากครับก็อยากจะดูว่าพันธุกรรมมันโตจริงเองหรือเปล่า
อืมอืม
เพราะเดี๋ยวเวลาเราผสมลูกมาเงี้ยถ้ามันโตไปจริงเงี้ย ต้นทุนเรามันก็โอเค
ใช่ใช่อุ้ย2
ครับ
ปีนี่สูง162โหดูแล้วเขาสามารถโตได้อีกเยอะเลยอะค่ะดูแข้งขาเขาใหญ่มากเลยอะ
ครับ
แล้วตอนเนี้ยคือน้องพงษ์คิดเป็นพ่อพันธุ์ของเราแล้วเนี่ยเพื่อที่จะพัฒนาสายเผือกใช่ไหมคะหรือว่า
ใช่ครับเราถามว่าเรามาพัฒนาพ่อเราเป็นเผือกแต่แม่ดำเงี้ยถ้าใครอยากจะสนใจหรือว่าต่อไปถ้าผมทำน้ำเชื้อเงี้ย
อืม
แต่โครงการผมคิดไว้เลยว่า ถ้าผมรีดน้ำเชื้อถ้าเกษตรกรคนชลบุรี
อืม
ผมน่าจะแจกฟรี
โอ้น่าจะแจกฟรีนะคะคนชลบุรีคนพื้นที่รีบติดต่อน้องพงษ์เลยแล้วคนต่างถิ่นอย่างเงี้ยค่ะอย่างพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็คือเดี๋ยวก็ คืออยู่ที่หมอเนาะ
อ๋อ
เราเดี๋ยวเราให้มันทางหมอทาง CP ศูนย์อนุรักษ์ควายไทยเขารีดให้แล้ว
อืมอืม
ค่าใช้จ่ายอะไรไงก็ว่ากันไป
เนาะ
เพราะเราไม่ได้เชิงทำให้ธุรกิจขนาดนั้นหรอก
ใช่ใช่เราเพื่อที่แบบว่าเน้นให้คนมาช่วยกันแบบว่าพัฒนาเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ถามว่าปีหนึ่งมันก็โอเคอยู่นะ
โอ้เยอะมากเพราะว่าตอนนี้ธุรกิจควายค่อนข้างที่จะมาแรงมาก <laughs> แรงมากเลยอะค่ะเราดูลักษณะของเขายังไงคะเพื่อที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์ของเราเราดูลักษณะยังไงสำหรับตัวเนี้ยมากคะ
คือที่ผมไปเห็นครั้งแรกนะครับ ผมว่ามันถามว่ามันเจ้าเนื้อ
อืม
แล้วหลังมันตรง
ค่ะ
สันคอมันกว้าง ครับเนี่ยสันคอช่วงเนี้ย มันกว้าง
ค่ะ
ถ้าปลายชลบุรีช่วงสันคอช่วงเนี้ยมันจะน้อย
อ๋อแต่อันนี้คือมันหนาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยสันคอมันจะฟ้างเราก็เลยจะมาป
อืม ค่ะ
รับสายชลบุรีว่าหลังตรงท้ายใหญ่ท้ายบะคือเนื้อเยอะ
อืมอืม
แข้งขาใหญ่อย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็ลองมาใส่ดูแต่ยังไม่รู้จะประสบความสำเร็จไหม
โอ้ต้องค่อยพัฒนาไปสิอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> คือต้องรอปีหน้าแล้ว
อืม
ปีหน้า
อีกแค่เดือนกว่าๆเองอะไรอย่างเงี้ยไง
คือปีหน้าลองดูถ้ามันผสมได้เราก็จะลองผสมไว้ว่า
อืม
แล้วลูกมันจะออกมาไง
เมื่อกี้คุณแม่สังเกตดูนะคะดวงตาของเขานี่แบบว่าออกจะสีคล้ำๆหน่อยปะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะคล้ายๆสีฟ้า
เออได้มาจากยังไงเออใช่ใช่เวลาเห็นเขาชำเลืองมองดู
ใช่ครับน้อยตัวครับ
เออแปลกมากเลย
ผมบอกเลย หนึ่งมันจะเป็นไฟมงคลของเราอะผมว่า
เหรอคะ
ควายเผือกมันไม่ได้เลี้ยงง่ายๆนะ
อืมใช่
ผมกล้าพูดเลยว่าควายเผือกเหมือนบุญวาสนาบางคนเลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้จริง
ใช่
ว่าแต่ของน้องพงมานี่โหสวยมากเลยอะ
ใช่ ตามันจะเป็นแบบนกเป็ดน้ำนะ
ใช่ตาแจ่มมากเลย
เนี่ย
ยังไงอะพี่
ตาพวกนี้มันจะเป็นแบบนกเป็ดน้ำแล้วมันเชื่อง
อ
มันจะไม่ดุ
ื ม
เนี่ยคือมันไม่ดุเลย เชื่องมาก
นกเออใช่เนาะดูสันเขาตรงนี้เนี่ยดูดิเออเรียวเชียว
นอนเล่น ใช่ครับ เนี่ยคือตามันจะเป็นนกเป็ดน้ำ
อืมหน้าตาเขาหล่อ
หูก็อย่าไปใหญ่มากบางคนเขาบอกว่าหูใหญ่ดีแต่ใหญ่ๆมากถ้าใหญ่ไปช้างขี้เกียจ <laughs> คือใช่ครับคือกงพวกกงพวกอาเงี้ยเขาก็สอนเราไว้การดูควายดูอะไรเราต้องดูนะ
โอ้มีอย่างนี้ด้วยถือตำราแบบนี้ด้วยคือแบบ ค่ะ อ่าดูยังไงบ้างคะกงสอนแบบไหนบ้างคะ
คือเริ่มแรกเลย
ค่ะ
เอกลักษณ์ควายเนี่ยเราจะไปดูหรือจะไปซื้อควายเราเดินไปเลย
อ่า
ควายนะถ้ามันจ้องมองเราเราอย่าซื้อ
เอ้าทำไมอะคะ
นิสัยมันไม่ดี ควายมันต้องเราเดินไปดูมันจะเล่นของมันเฉยๆมันเชื่องมันไม่สนใจแล้วนั่นแหะคือเจ้าควายเชื่องของแท้
อ
นะ
ื
แล้วเราเอกลักษณ์ควายเราดูเลยอันดับแรกความสูง
ม อันนี้ อืม
แข้งขาดี
ค่ะ
นะหน้าตาต้องหล่อต้องสวยขาวงเขาต้องโอเค
อืมอืม
แล้วก็เราก็มาดูแล้วทีนี้เราก็จะมาดูช่วงท้าย
อันนี้คือกล่งแนะนำพงเหรอคะหรือว่าอ๋อ
ใช่แล้วก็อาก็ปลูกฝังเรามา
อ๋อ ก็คือ
คือของพวกนี้ไม่มีตำราในการเรียน
ใช่เราต้องศึกใช่ต้องศึกษาเองอะไรอย่างนี้
เขาจะสอนเราเอง ใช่ครับ
โอ้แสดง
คือผมจูงควายเข้าประกวดชลบุรีประมาณอายุ 8-9 ขวบ
โอ้โหเท่าพี่เต๋อเลย ในโอ้โหแสดงว่าพงก็สะสมประสบการณ์มาเยอะพอสมควรเลย
จะ9 แล้ว
ครับปีนี้ผม32อ่ะ
นะคะเนี่ย 32 โอ้10กว่าโอ้ยก็อุ้ยแม่แม่ <laughs> พี่เต๋อไปทำอะไรเขา
ใช่ครับ เยอะเลย เชื่อง แมงวันมันกัดอย่างนั้น
อ๋อ เกือบฟิตพี่เต๋อแล้ว อืมก็หน้ากงนี่คือแนะนำยังไงต่อคะนอกจากดูไม่ให้ตาคือควายไม่มองเราแล้ว
แมงวันจับ
ใช่
ก็
ลักษณะการยืนอยู่ในหลักหรืออยู่สมัยก่อนเขาจะเป็นผูกเชือกไว้กับหลักเนาะเราก็ผูกคอคือควายทีนี้สายมันดีมันเชื่องอะมันไม่จ้องคนหรอก
อืม อื
แล้วควายดุนะตามันมองง่ายมันจะแดงมันไม่ค่อย
ม
ฟุดฟัดมันจะมีอาการของมัน
เออเออใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่
โอ
ถ้าเป็นตัวผู้นะส่วนใหญ่จะเป็นงั้นควายที่นี่ส่วนมากไม่มีดุ
้ ค่ะ เออใช่เมื่อกี้คุณแม่
เพราะแม่จะเลี้ยง
คุณแม่
แม่จะเป็นคนเลี้ยง
เมื่อกี้คือพี่เข้าไปดูเนี่ยเออเขานิ่งมากเลยอะสงบเสงี่ยมมากเลยอะเราดูลักษณะตามที่กงบอกแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
กงแนะนำมาทุกอย่างอย่างเงี้ยพงก็ ไปเลยสังเกตดูเลยว่าเฮ้ยควายอย่างนี้เอามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่เราก็ไปดู
ควาย
ว่าลักษณะมันเป็นยังไงขาเล็บมันต้องเป็นกะลา
อืมอืม
ลักษณะควายที่ตำราเขาจะสอนกันนะ
ค่ะ
เล็บจะเป็นกะลาไม่ใช่เป็นกีบก้ามปูมันจะไฟกัน
อื
มันหายาก
ม
พี่
ค่ากงตามตำราครับ
เลือกตามเป็นเลย
แล้วอย่างเงี้ย
แล้วก้อยมันต้องกอดเนี่ยก้อยมันต้องโอเค
อ๋อ แล้วควายตัวแรกของพงเนี่ยคือได้มาจากที่ไหนอะคะน้องพง
ก็ทีแรกเลย ย่ากับอาเขาให้พี่ชาย
อืม
ตัวเมียแม่ควาย
ค่ะ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เก็บตังค์กับพี่ชาย2 คน 25,000
ไปซื้อตามตลาดนัดเหรอคะหรือว่า
<laughs> คือซื้อควายเหล่า
ควายเหล่า
วิ่งเหล่าดังเหล่าวิ่ง
อ๋อก็คือเป็นควายเหล่าของชลบุรี
ใช่ครับ
แม่เขาว่าไง
25,000ถามว่าแพงไหมแพงนะเด็กสมัยนั้นพวกผมยังเรียนอยู่เลยผมซื้อควายกันนะ
อืมอืม
เก็บ ปลูกผักทำอะไรก็พ่อทำอะไรก็แม่ทำอะไรก็น้าเงี้ย เราก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ซื้อมาตัว25,000
อืม
อายุประมาณ10 เดือนครับแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเรื่อย
แล้วเขาออกลูกมาคือ
ๆใช่
เป็นเพศเมียเลยหรือว่า
ก็คือ ออกมาเป็นตัวเมีย
โอ้โชคดีจัง
แล้วก็เลี้ยงไว้ประมาณ 4-5 ปีนะ เราก็เลี้ยงไว้เพราะเรามีน้อยเนาะ
ค่ะ
เราก็ยังไม่ขาย
อืม
แล้วประมาณ5 ปีเข้า5 ปี5 ปีขายชุดแรกไปประมาณ 300,000 380,000นะครับประมาณ
โอ้กี่ตัวคะขายไปเนี่ย380,000เนี่ย
7 ตัวครับ
โอ
7 ตัว 8 ตัวเนี่ยประมาณนั้น
้
แล้วก็
ก็ถือว่ายังไม่แรงมากเนาะตอนนั้นราคาควายยังไม่แรงมาก
ใช่ใช่ใช่ มันเริ่มเยอะเราก็ต้องแบ่งออกไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพิ่งจะมาถามว่ารู้จักควายเงินล้านได้2 ปีเอง
อืมแต่ตอนนี้ล้านจริงๆเงินล้านมากเลยอ่ะ
ใช่ ปี 60ปี 61
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยปลายปี60น่ะ ขายควายได้ประมาณ800,000แล้วก็ปี61ขายได้ประมาณ 1.7 ล้าน
โอ้ แล้วปี
ครับ ปีนี้ขายแม่ควายไป3 แม่ 900,000 กว่าบาท
โอ
ครับแล้วเหลื้อลูกควายที่ผลผลิตของเราเองอีกล้านกว่าบาท ก็จะจบประมาณปีใหม่นะครับ
ก็แสดงว่าคือออกมาคือเราก็ขายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
รอส่ง ใช่ครับคือเราแม่ควายเราออกมา มันลักษณะมันได้อย่างเงี้ยแล้วคนมาดูเงี้ยเราไม่เคยร้องราคา เราบอกว่าชอบแล้วเสนอมา เดี๋ยวเราจะตอบสนองให้
อ่า
<laughs> คือบางทีเขาให้ตัว 300,000อะไรเงี้ยบางทีเราสินน้ำใจ 20,000 30,000ช่วยเขาไปสินน้ำใจฝันถุงไว้ข้างหน้าเราไปแบ่งคืนบ้างอะไรเงี้ยเราไม่ได้เอาเต็มหรอก
อืม อืม ใช่ใช่เนาะอย่างเงี้ยคือพี่มองว่าคือการสร้างพันธมิตรที่ดีมันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยโหแต่ควายเผือกตัวนี้อื้อหือปีหน้าก็เท่ากับว่าเป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วสิ2 ปีโห
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ปีนี้ลองทดสอบให้เขาปั๊มปั๊มหรือยังอะคะ
ก็ถามว่าเขาเริ่มมีนิสัย
อ๋อเหรอ
เริ่มมีนิสัยเริ่มดมกลิ่นเริ่มจะตะกายตัวเมียละ
อ๋อ
แต่ถ้าเขาขึ้นได้เราก็อยากจะลองขึ้นสักไว้สัก 2 แม่ก่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าสองอายุเขา2 ปีนี่ก็คือสามารถที่จะ
ใช่
ผสมพันธุ์ได้แล้ว
แต่ถามว่าถ้าเป็นสายชลบุรีอ่ะ ได้แน่นอนแล้ว ควายชลบุรีมันจะเปรียวมันจะห้าวแต่ทีนี้มันสายต่างจังหวัดเนาะมันเป็นสายเนื้อมัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ยังเฉยๆ
อื มเก่งมากเลยอะอายุ32เพราะว่าพี่มองว่าจากที่ที่พี่ไปเงี้ยคืออายุประมาณเท่าพงอย่างเงี้ยหันมาเลี้ยงควายกันเยอะมากเลยอะคือแบบตามล่าแบบว่าหาแม่พันธุ์มาเลี้ยงกันแบบเยอะอะวัยอย่างเงี้ย โหเก่งมากเลยอะค่ะ ไวมากเลยนะ2 ปีใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ที่แบบว่าบูมแบบว่าดูแลทุกอย่างอะไรทุกอย่างคือแบบสมบูรณ์ perfect คือแบบเหมือนเป็นเงินเก็บของเราไปเลยตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เพราะปีหนึ่งเราขายได้เราก็ให้แม่
อืม
ปีหนึ่งให้แม่200,000
อืม
แล้วก็ให้พี่ชายมั่งที่เหลือเราก็เก็บใส่บัญชีไว้งั้นแหละ
อ๋อ ใช
ถูก่ใจเราเห็นเราก็ไปซื้อใหม่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะเราก็ทำงานอื่นเสริมด้วยครับใช่ครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะน้องพงษ์ ประจำของเราด้วยเนาะอะไร